วิธีการกรอกแบบขออนุมัติข้อมูลหลักผู้ขายสำหรับการสร้างข้อมูลหลักผู้ขายของเทศบาลตำบล ในระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New GFMIS ไทย ตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุด ที่กค 0414.3/ว446 ลงวันที่ 5 สิงหาคม 2567 การกรอกแบบขออนุมัติข้อมูลหลักผู้ขาย แบบขออนุมัติข้อมูลหลักผู้ขาย ให้หน่วยงานเทศบาลตำบลระบุข้อมูลในช่องต่างๆ ดังนี้ 1. ระบุเลขที่หนังสือของเทศบาลตำบล 2. ระบุวันเดือนปีที่ออกหนังสือ 3. ระบุเครื่องหมายถูกที่ช่องกรมบัญชีกลาง สำหรับในช่องที่ 4-11 เป็นข้อมูลของเทศบาลตำบลที่ต้องระบุดังนี้ 4. ชื่อหน่วยงานให้ระบุชื่อเทศบาลตำบล 5. รหัสหน่วยงานระบุรหัสของเทศบาลตำบลจำนวน 4 หลัก เช่น เทศบาลตำบลนาสีนวลรหัสหน่วยงาน 4 หลักคือ HCY5 6. ชื่อผู้ขายให้ระบุชื่อของเทศบาลตำบล 7. รหัสผู้ขายให้ระบุรหัสผู้ขายจำนวน 10 หลักของเทศบาลตำบล ซึ่งต้องระบุทั้ง Vendor A และ Vendor B เช่น เทศบาลตำบลนาสีนวล Vendor A คือ AHCY500000 และ Vendor B คือ VHCY50000000 8. ที่อยู่ผู้ขายให้ระบุที่อยู่ของเทศบาลตำบล 9 และ 10 เป็นข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์ และหมายเลขโทรสาร เพื่อใช้ติดต่อของเทศบาลตำบล 11. รหัสหน่วยเบิกจ่ายให้ระบุรหัสหน่วยเบิกจ่ายของเทศบาลตำบลจำนวน 10 หลัก เช่น เทศบาลตำบลนาสีนวลรหัสหน่วยเบิกจ่ายคือ 754Y500000 12 และ 13 เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเอกสาร หรือหลักฐานประกอบที่ต้องแนบมาพร้อมกับแบบขออนุมัติข้อมูลหลักผู้ขาย ซึ่งประกอบด้วยสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร หรือเอกสารบัญชีธนาคาร ที่เป็นบัญชีเงินงบประมาณและบัญชีเงินนอกงบประมาณของเทศบาลตำบล สำเนาบัตรประจำตัวผู้เสียภาษีของเทศบาลตำบล สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาบัตรข้าราชการของปลัดเทศบาลตำบล หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย โดยเอกสารทุกฉบับต้องลงนามรับรองสำเนาถูกต้องโดยปลัดเทศบาลตำบล หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ครบถ้วนถูกต้องทุกฉบับ 14. การลงนามรับรองข้อมูลและเอกสารเป็นอำนาจของหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งเป็นอำนาจของปลัดเทศบาลตำบล หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ จากสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางต่างๆ ที่ปรากฏบนหน้าจอ คณะผู้จัดทำรายงาน กลุ่มงานระบบการคลังสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร